อ่ะ สำหรับวันนี้ครับตอนนี้ไม่ได้ขับ tower crane ครับมาดูป๋าแกะนั่งให้อาหารปลาครับ อ่าครับสำหรับ อ่าครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีระชัยวีระชัยออนนิวนะครับ อ่า ดูครับ วีระชัยออนนิวซิ่งครับ หนึ่งจุดเก้า ซิ่งครับอ่า ครับมาดู กำลังให้อาหารปลา ว่างานนะปลามีความสุขกับการให้อาหารปลานะครับ โน่นครับ
ปลดเกษียณจากงานก่อสร้างมา
ปลดเกษียณจากงานก่อสร้างว่างั้นป๋ายังไม่ปลดหรอก นั่งดูปลาไปเพลินๆไป ดูป๋าเขา มีความสุข
บ่อนี้มีสาม ปลากด
มีปลาอะไรมั่งปลามีปลาอะไรมั่ง
ห้าพันตัว มีปลากด
อ่า
ห้าพันตัว
อ่า
ปลาแรดสองพัน
อืม
เอ่อตะเพียนหนึ่งพัน ไอหมอสองพันสรุปแล้วบ่อนี้ประมาณหมื่นสอง
มีหลายบ่อนะครับมีสามสี่บ่อนะครับ
อ่า
สนใจที่จะมาตกเบ็ดมาได้ครับคันละร้อย
อ่า
ได้สองกิโล
เอาปลาออกได้สองกิโล
บ้านเนินแค
พันหนึ่งร้อย
อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับ อ่าอันนี้ผมก็ว่างจาก
อำเภอโพทะเล
ว่างจากขับเคนก็มาดูป่านี่แหละ
จังหวัดพิจิตร
ไม่มีงานแล้ว รองานใหม่ เพื่อนเพื่อนที่อยู่กรุงเทพก็มาได้นะครับมาได้มาได้มาได้ มาได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหขึ้นมาเยอะเลยครับนุ่น อยู่ในน้ำนะอาจจะไม่เห็นตัวปลาหน่อยกำลังจะโตเป็นสาวเป็นหนุ่มเป็นสาว นี่ครับ ขึ้น ไปขายตลาดเลยป๋า
ฮะ
ไปขายตลาด
ตลาดก็ไปขายมาแล้ว
นี่ครับที่บ้านครับกำลังถะนี่ครับโน่นอีกสองบ่อสามบ่อ
ไปดูบ่อให้ตกปลา
ไปครับไปอีก ไปตามไป ไปแล้วป๋าแกะเดินไปแล้ว
บ่อที่บ่อใหญ่
ไก่เยอะ โอ้นี่นี่นี่บ่อใหญ่อีกบ่อนึงนะครับ นี่กำลังจะโต โน่นครับโอ้โห
บ่อตกปลา
บ่อตกปลาบ้างนะครับ มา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  โอ้อีกบ่อหนึ่งครับฝั่งโน้นแล้วก็อีกนู้นอีกบ่อหนึ่งครับ
นิลสวาย ทับทิม ปลานิลปลาสวายทับทิม แล้วแล้วก็ปลาดุก
อ่ามีเยอะมีเยอะ
อ่า
สนใจมาตกได้นะต่อต่อมาตกนะต่อ นู่นครับ
เข้ามาถามเลยทักเลย นู่นไอ้ดุก โอ้ยดุกเยอะเว้ย
เดี๋ยวขึ้นหัวกันให้พุ่มเลย
มา เออไอ้ดุกงั้นเลย แล้วนี่มันหลุดไปเนี่ยเนี่ยเอาจะไปขายตลาดนัดอ่ะเจ็ดสิบโล คนมาซื้อที่บ้านสั่งไว้ยี่สิบโลไม่เหลือปลาสักตัวเลยหลุดออกหมดกระชังโดนปลานิลมันดูดตูดทะลุ
เยอะแยะไปหมด มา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 
ไปดูบ่อที่สาม
อ่าบ่อที่สาม ไปตามเห็นจะตูดป๋าโดนเดินไปนู่น จุบ จุบจุบจุบ มะละกอก็มีนะครับมะละกอ สวนเกษตรบ่อปลาปลาแกะ บ้านเนินแคโพทะเลจังหวัดพิจิตร กำลังจะโต นี่มะละกอ นี่อีกบ่อหนึ่งบ่อที่หนึ่งบ่อสอง นี่บ่อที่สามครับ โน่นนะครับโอ้โห หัวดำเมี่ยมเลยครับบ่อปลาป๋า นี่ครับเห็นไหมครับพี่น้อง มามามาเยอะเลย ปุ๊บโน่น เยอะเลยปลาบอล อันนี้ปลาดุกใช่ไหม
ปลาดุก ปลาดุกปลานิลตะเพียนทับทิมเอาจากบ่อนี้มาใส่บ่อนี้แบ่งแบ่งมามั่ง
รวมครับรวมรวม
ปลาปลาดุก ลงไว้แปดพันตัว เนี่ยลงไว้แปดพันตัวปลาดุก
ครับ แล้วมีปลาอะไรบ้างอีกปลา
ก็ มีปลาไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะ ปลาน้ำจืดอ่ะเอ้ยปลาปลาทะเลเขาเรียกปลาไอ้ อะไรวะ ปลาจาระเม็ดน้ำจืดเออ
ปลาสละเม็ดนะ
เออปลาจาระเม็ดน้ำจืด
ปลาสละเม็ด
ลงไว้สามสี่ร้อย ใส่ตอนนี้ตัวเท่าฝ่ามือละตัวขนาดนี้แหละ
ประมาณสี่นิ้วห้านิ้วแล้วครับ
เออนั่นแหละ
ฝ่ามือหนึ่ง
อืม ลง
นี่ครับบรรยากาศรอบๆ
บ่อเนี่ยบ่อให้ตกเนี่ยส่วนมากก็ คนก็จะมากันแถวเนี้ย
ครับ
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ส่วนมากจะมาเสาร์อาทิตย์ ดูน้ำดิคุณปลามันเยอะบ่อนี้
นี่ครับ ปลามันเยอะครับน้ำ
มาแล้วไม่ผิดหวัง ส่วนมากหลังจากเอาไปสองโลแล้วเนี่ย ต่อเบ็ดหนึ่งคันเนี่ยบางคนก็เอาไปห้าโลหกโลห้าโลหกโล
ครับ
เออ ห้าโลหกโลก็คิดเป็นเงินไปโลละห้าสิบบาท
อ่า
อ่า
นี่นะครับความสุข
เขาคัดตัวอ่า อืม
เยอะของกินมะละกงมะละกอข่าตะไคร้
มะละกอฟรี
นี่กำลังจะเพาะอีก
มะละกอฟรี
มะละกอฟรีเหมือนกัน
อืม
ต้นเตี้ย
อืม
แต่อันนั้นไม่ถ่ายหรอก
<laughs> มะเขือมะเขือมะเขือใบยาว
มะเขือครับมะเขือครับมะเขือใบยาว
เออมะเขือใบยาวก็มี
มะเขือใบยาวนะครับรอบๆบ่อ
อืม
อ่าครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบแค่นี้ครับ กับช่องวีระชัย หนึ่งจุดเก้า All New Sing นะครับ อ่าสำหรับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ป้าแกบ๊ายบายมือหน่อยป้าแกอ่า
อ่าบ๊ายบายโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับเออ
ชอบกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ให้หน่อยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ
อ่า อ่า
เพื่อเป็นกำลังใจครับเดี๋ยวมาถ่ายปลาบ่อยๆ อ่าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ